สวัสดีครับ กำลังพูดคุณชัดชายนะครับ วันนี้เราจะสอนวิธีตั้งเอ่อ AmaWeb นะครับ AmaWeb เป็นเว็บไซต์ของ AIYELLOW นะครับ ก็ ง่ายมากนะครับ คุณก็เขียน amaweb dot com แล้วเข้าไปโดยตรงใน AmaWeb เลยนะครับ AmaWeb สำหรับคนที่ซื้อโฆษณาแบบ หกพัน บาทคือพรีเมียม ถึงจะมีรหัสใช้ได้สำหรับตั้งระบบ AmaWeb ใช่ไหม คุณสามารถเปลี่ยนภาษาตรงนี้ ตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยกำลังทำแปลอยู่นะครับ แต่ว่า ก็ไม่นานก็จะเป็นภาษาไทย แต่มันง่ายมากนะครับ คุณดูวิดีโอวันนี้คุณจะสามารถตั้งได้เลย เวลาคุณจะเริ่มตั้ง คุณเอารหัส username and password ที่คุณใช้สำหรับตั้ง โฆษณาพรีเมียม แต่ว่าต้องตั้งโฆษณาพรีเมียมก่อน เพราะถ้าคุณยังไม่ได้ตั้งโฆษณาพรีเมียม มันจะไม่ยอมอ รับตั้งโฆษณาให้คุณนะครับ เพราะว่าคุณยังไม่ได้เข้าในระบบ เข้าใจไหม โอเคนะครับ ตอนนี้เจ้าชายจะสอนวิธีเข้าไปเรียน ถึงยังยังไม่ได้ตั้งอะไรเลย เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีรหัส ไม่ได้ดึงรหัสมา ไม่รู้คุณเปรมมีรหัสว่า ถ้ามีรหัสอันหนึงก็หารหัสแล้วจะจ่ายนะ Home ก็คืออันนี้คุณจะเห็นว่า Home ของเราสวยมากนะครับ ทำให้ให้ให้หน้าตาของ AmaWeb เนี่ยสวยมาก แล้วก็คุณเข้าไปตรงนี้ได้สำหรับตรวจสอบคือ AmaWeb คืออะไร แล้วคุณก็อ่าน อ่านตรงนี้นะ มันจะมีวิธีทำงาน สำหรับเอ่อ เอ่อ AmaWeb คืออะไร Editor Power Powerful ใช่ไหมมีสำหรับเลือกหน้า มีสำหรับแต่ง คุณสำหรับสร้าง ทำเองก็ได้ เก็บ บัญชีเก็บโฟลเดอร์ได้ด้วยครับ แล้วก็มีการันตี ดับเบิลยู สาม ซี ด้วยนะครับ AmaWeb อย่าลืมนะครับ เหมือนกับ AIYELLOW แล้วก็ทำงานกับโดเมนอันเดียวกัน โดเมนของ AmaWeb ทั่วโลกนะครับ อันนี้จะทำให้คุณ AmaWeb ของคุณนะ จะสามารถออกใน Google ด้วยในหน้าแรก โอเคนะครับ แรงไม่เหมือนกับ AIYELLOW แต่ว่าก็จะแรงดีมากนะครับ ก็ไม่ธรรมดาแบบเว็บไซต์ของใครๆ คุณจะเห็นว่ามันจะมีประโยชน์มากเลยนะครับ อันนี้คุณก็อ่านให้สั้นมากนะครับ Sample คือ รูปที่เรามีตอนนี้ในระบบ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะเห็นนะ ตอนนี้เรามี ห้าพัน ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม รูป ใช่ไหม แล้วทุกวันเขาจะเติมเข้าไป รูปมันก็จะเกี่ยวกับธุรกิจของโฆษณาที่จะตั้ง คุณสามารถเลือกได้ พอคุณเข้าไประบบ เดี๋ยวเราจะสอนให้เวลาเข้าไปในระบบ อันนี้เราจะดูก่อนว่า AmaWeb คืออะไรก่อนเข้าไปตั้งโฆษณา ใน Sample เขาจะสามารถให้คุณเลือกได้ว่า step อันไหน คุณก็จะเลือกอ่า step ของเราเกี่ยวกับ รถยนต์ หรือ step เกี่ยวกับหมอ หรือ step เกี่ยวกับอาหาร restaurant หรือที่พักหรือแล้วแต่แล้วแต่ step อันไหนคุณไปหา step มันก็จะไม่ต้องไปดู ห้าพัน ห้าพัน แบบมันก็จะลดลงหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็จะเข้าไปดูอันสุดท้าย คือ fake อันเนี้ยมันจะอธิบายให้คุณทั้งหมดเลยวิธีตั้งตั้งยังไงใช่ไหมคือเป็น tutorial ใช่ไหม What is AmaWeb มันก็จะอธิบายคุณสั้นๆนะ Who is the owner of AmaWeb มันก็จะอธิบายให้คุณหมดเนี่ยคุณอ่านอันเนี้ยนะ แค่เนี้ยคุณจะสามารถตั้งเองเลย แต่ว่ายังไงเราก็จะทำวิดีโอให้สำหรับคนที่ขี้เกียจอ่าน <laughs> บอกไปเลยเพราะว่าคนไม่ชอบอ่านใช่ไหม <laughs> โอเค กดตรงนี้มันก็จะ start ใช่ไหม step หนึ่ง มันก็จะอธิบาย step หนึ่งคืออะไรใช่ไหมแล้วก็จะมีรูปภาพเนี่ย ผมจะทำวิดีโอนะแต่ว่าวันนี้มันอธิบายให้หมดแล้วใช่ไหม เห็นไหม เนี่ยวิดีโอที่เราทำเนี่ยเหมือนกันนี่เลย ใช่ไหม แล้วก็ step ดอ เดี๋ยวจะเดี๋ยวเราเดี๋ยว step หนึ่งใช่ไหม พอเข้าไปเราก็ต้องตั้ง ที่หนึ่งที่เราทำคือตั้งชื่อของเว็บไซต์ของเรา ชื่อของเราคือสมมุติว่าชื่อจะเป็นสยามหรือ thailand dot amaweb dot com ใช่ไหม ถ้าชื่อไม่มีใครเรียกมาแล้ว คุณก็จะสามารถตั้งได้ หลังจากตั้งชื่อเสร็จ แล้วก็เข้าไป select select แบบ แบบที่จะตั้ง step อันไหน ตรงนี้คุณจะเลือก step พอเปิด step คุณก็จะสามารถลองขยายโน่นนะมันจะดูได้ง่ายกว่าใช่ไหมโอเค เนี่ยเราก็เลือก step ได้ใช่ไหม ตรงนี้เราเลือก step ปั๊บมันก็จะออกมา พอเราเลือกเราสามารถขยายตัวหน่อยให้มันดูได้ง่ายๆ พอขยายเสร็จเราก็ปุ๊บเลือกอันไหนที่เราชอบปุ๊บกดไป กดเสร็จเราก็จะไปถึงหน้าสอง ใช่ไหม หน้าสอง คือ เริ่มทำงานในแผ่นโฟลเดอร์ที่มี หก อันของเว็บไซต์ AmaWeb ใช่ไหมคุณจะมี หก แผ่น คุณก็สามารถกดแผ่นหนึ่งแล้วก็เริ่มเขียนที่คุณต้องการใช้ อักษรแบบไหนใส่สีใส่อะไรเหมือนกับ PowerPoint ธรรมดาเลยนะครับ มันเป็นระบบง่ายมากแบบ Office นะเข้าใจไหม พอเราทำเสร็จหมดเราก็ต้องเอ่อ save อันนี้เป็นภาษาสเปนถึงว่าออกไม่ออก save เรา save เสร็จ หรือก่อน save เราเอ่อ y ได้คือ
อยู่
view ได้จาก view เสร็จแล้วก็ save อ่า view view ก่อนดีกว่าจะรู้ว่ามันชอบใจป่ะอย่าลืมว่าทุกแผ่นที่คุณเขียนเนี่ยทุกอย่างที่คุณเขียนใน
ได้
AmaWeb เนี่ยคุณสามารถลบได้เปลี่ยนได้ จัดการยังไงก็ได้ เพราะว่าบางครั้งเราแต่งแล้วเออ อะไรไม่ชอบเราก็กลับมาเปลี่ยนได้ ชอบหมด แต่ว่าเบื่อแล้วใช้มา สองสาม เดือนแล้ว เราก็เข้าไปเปลี่ยนที่ตรงจุดไหนที่เราอยากจะได้เปลี่ยน ก็คุณก็ซ้ำ process อันนี้ที่ทำสอง สาม สี่ ห้า ถึงแผ่นที่ หก หรือแผ่นที่คุณต้องการ เพราะเขาไม่ต้องตั้งกันหกแผ่นนะคุณตั้งแผ่นเดียวก็ได้ สอง แผ่นหรือ สี่ แผ่นหรือ หก ก็ได้ แล้วแต่คุณหรือสร้างเข้าไปทีละทีละช่วงก็ได้ จากนั้นเราก็ไป step สามอ่า step สามมันก็จะขอว่าให้คุณเเก็บ เก็บอันนี้ พอเก็บเสร็จคุณต้องเอาไอ้ลิงก์ของไอ้เว็บไซต์เนี่ยนะ ไปติดในโฆษณาของ AIYELLOW ถ้าคุณจะใช้เป็นลิงก์ director ของ AIYELLOW เพราะว่ามันจะหาได้ง่ายกว่า มันจะช่วยช่วยเกิดแรงของโฆษณาของ AIYELLOW มันมันจะง่ายกว่าใช่ไหมนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีวิธีทำงานกับ text ใช่ไหมก็จะอธิบายว่าเขียน text คุณจะทำยังไง วิธีเลือก ไม่รู้ภาษาไทยก็ว่าไงเนี่ยไอไอไอแบบใช่ไหมแบบของของอักษรอะ
ฟอนต์
ฟอนต์โอเคฟอนต์คุณจะเอาฟอนต์แบบไหนใช่ไหมแล้วคุณก็เลือกมันจะมีหลายฟอนต์ก็เหมือนแบบแบบเออ Word หรือ PowerPoint ใช่ไหมอ่ะเราอยู่ตรงนี้ audio ใช่ไหม text ละเออ imagine imagine ใช่ไหมเขาก็จะหาว่าคุณจะใส่ imagine ยังไง คุณก็ไปกดปุ่มที่สามเนี่ยในแผ่นของคุณ แล้วก็คุณก็เลือก imagine แล้วก็ใส่เข้าไป เหมือนกับตั้งโฆษณาใน Yellow เลยใช่ไหมเพียงแต่อ่าน อันเนี้ยผมจะไม่อธิบายรายละเอียดให้คุณเพราะอะไร คุณเวลาจะตั้งคุณก็เปิดอันนี้ข้างๆ แล้วก็อ่านไปตั้งไปอ่านไปตั้งไป มันจะง่ายกว่า ผมกำลังอ่านอันนี้ให้คุณแล้วคุณจะไปจำแล้ววันจะไปตั้งก็ลืมไปแล้ว เปิดเลยแล้วคุณก็ดูกันข้างๆเลยใช่ไหมถ้าเราจะตั้งวิดีโอหรือ audio ก็กดตรงนี้เขาก็จะบอกให้วิธีตั้งวิดีโอ audio เขาอธิบายมาให้หมดเลย อันนี้จะแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ขอว่าเวลาแปลอ่านนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วแปลเว็บไซต์ Yellow คนบอกว่าไม่อ่านเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษ แปลเป็นภาษาไทยยังถามเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนเลยนะ แล้วถามว่าอ่านเปล่าเขาบอกว่าอ่านแล้วโอ้ยแล้วมาถามของที่ว่ามันเขียนไว้อยู่ตรงเนี่ยสั้นๆเลยเพราะว่าเป็นของง่ายมากนะครับ ถ้าคุณดูนะง่ายมาก โอเควิดีโอก็ตั้งเหมือนกับเวลาตั้งใน Yellow Copy จาก Google เอ่อจาก YouTube มาในรหัสเนี้ยพอคุณ Copy รหัสอันนี้มาคุณก็มาติดในในเว็บไซต์ของคุณแล้วคุณก็สามารถใส่วิดีโอได้หลายอันแล้วแต่คุณใช่ไหมครับ ถ้าคุณจะตั้ง Document นี่ก็วิธีตั้ง Document อยู่ในนี้หมดเลยเห็นไหมมันก็จะให้คุณเอ่อ enlarge the document จาก ยู อาร์ แอล ถ้าคุณสามารถตั้ง ยู อาร์ แอล ของ document คุณใช่ไหมจากนั้นก็จะไปดึงเลยใช่ไหมนะวิธีตั้ง document โอเค อธิบายหมดเลยนะ ถ้าบางคนยังอ่านไม่ค่อยเก่ง คุณก็เนี่ยถ้าใครแนะนำทำอย่างเงี้ย คุณ copy มา สมมติ copy อันนี้ เราก็อาจจะ copy แบบนี้จะได้เข้าใจมาง่ายกว่าเลย copy หลังจากนั้นเราก็ไปเปิด Google ใช่ไหม ผมรู้ว่าทุกคนรู้อันนี้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาใช้กันหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าผมใช้กันทุกวันเวลาผมไม่เข้าใจอะไรนะผมก็ใส่เข้าไป ใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทย อันนี้ยังไม่ได้ออกภาษาไทยเราก็เลือกตรงนี้ ภาษาไทย Thailand
อืม
ใช่ไหมเห็นแล้วไหมครับ แล้วถ้าคุณขี้เกียจอ่านคุณก็กดปุ่มนี้
โหลดเอกสาร ภายในเก็บคลิก ดับเบิลยู ไอ เอ็น ดี โอ ดับเบิลยู เอส ที ดี
เขาก็แปล เราต้องเก่ง ฟังนะเพราะว่าหรืออ่านเพราะว่าเขาจะไม่แปลคำบางครั้งมันจะไม่ coincident แต่ว่ามันก็พอๆเข้าใจได้ใช่ไหม ถ้าคุณใช้วิธีนี้ คือยังไม่ได้แปลเสร็จคุณใช้วิธีนี้ก็มันก็จะออกได้นะครับผมใช้มาทุกวันเลย ทุกภาษาบางครั้งเป็นภาษาที่เราไม่โดเมนเราก็ใช้ อันสุดท้ายเขาก็ จะ บอกวิธีคุณเปลี่ยนเพราะดี AmaWeb นี่อย่างหนึ่งคือเรากรอบเสร็จไปเข้าหมดแล้วเขียนไปหมดแล้ว แต่ว่าวันไหนเราอยากจะเปลี่ยนกรอบนะเราสามารถเปลี่ยนกรอบและข้างในมันจะเหมือนกันเลยคือคุณจะอัปเดตได้กรอบ
ธีมธีม
ใช่มันจะโอ้ย มันเหมือนเหมือนว่าเว็บไซต์มันจะเปลี่ยนไปเลยนะแต่ว่าความจริงไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเพียงแต่กรอบอย่างเดียวแต่คุณก็สามารถเลือกแล้วความเปลี่ยนกรอบเนี่ยมันดีมากเหมือนกับร้านอ่ะร้านในห้างอ่ะเขาจะเปลี่ยนไอ้ไอ้กระจกหน้าหน้าข้างหน้าเนี่ยทุกๆเดือนหรือยังไงเพราะว่าคนจะผ่านไปทุกวันพอเห็นว่ามันเปลี่ยนนะเขาก็จะหยุดแล้วก็ดูพอหยุดเขาดูเขาก็ จะสามารถเข้าไป
อืม
ซื้อได้นะครับ โอเคนะครับวิดีโอนี้เดี๋ยวดูหน่อยนะกี่นาที โอ้ย สิบเอ็ดนาทีนะครับโอเคครับก็ขอบคุณนะเดี๋ยวดูได้จะทำวิดีโอแบบตั้งโฆษณาอันนี้เลยโดยตรงไหมแต่ว่าคล้ายๆว่าเหมือนกันนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ